Sanae Takaichi ว่าที่นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศญี่ปุ่น เธอคือใคร ญี่ปุ่นกำลังจะมีนายกหญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ เธอคือใคร มีแนวคิดแบบไหน และการขึ้นมาของเธอจะเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างจีน ญี่ปุ่น สหรัฐอย่างไร วันนี้เราจะพารู้จัก Sanae Takaichi แบบเข้าใจง่ายๆกันนะครับ Sanae Takaichi เป็นนักการเมืองสายอนุรักษ์นิยม และเป็นสหายคนสนิทของอดีตนายกชินโซอาเบะผู้ที่ล่วงลับไป เธอเพิ่งชนะตำแหน่งหัวหน้าพรรค แอล ดี พี หรือพรรครัฐบาลของญี่ปุ่น ซึ่งหมายความว่าเธอกำลังจะกลายเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของญี่ปุ่น การเมืองญี่ปุ่นกำลังดุเดือด เธอขึ้นมาหลังนายกคนก่อน ชิเครุ อิชิบะลาออก เพราะพรรคการเมืองแพ้เลือกตั้งต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า เศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรต่อ อาเบโนมิกส์ สองจุดศูนย์ เธอสนับสนุนนโยบายอาเบโนมิกส์ของชินโซอาเบะ เน้นการพิมพ์เงิน ใช้งบประมาณกระตุ้นเศรษฐกิจ ลดดอกเบี้ยให้ต่ำ นักวิเคราะห์เตือนว่า ถ้าหากเธอเดินตามแนวทางนี้จะส่งผลให้เงินเยนอ่อนตัวลงและเงินเฟ้อจะเพิ่มมากขึ้น แล้วอนาคตญี่ปุ่นจะเป็นอย่างไร ถ้า Sanae Takaichi เป็นนายกจริง กลุ่มอุตสาหกรรม การป้องกันประเทศและการส่งออกอาจจะดีขึ้น แต่ด้านการเงินและอสังหาอาจจะลดลง และสิ่งที่อาจจะต้องจับตามอง เธออาจผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา เก้า ที่ห้ามให้ญี่ปุ่นทำสงคราม คุณคิดอย่างไรกับ Sanae Takaichi ญี่ปุ่นจะเปลี่ยนไปเป็นประเทศสงคราม หรือจะยังคงเป็นประเทศแห่งสันติภาพเหมือนเดิม คอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ วู้วู้